สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมสวัสดีนะครับนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับ ผมเตรียมมาส่งของให้ลูกค้านะครับ ผมเตรียมมาส่งของให้ลูกค้านะครับ วันนี้มีหลายรายการเลยนะนะครับ มาดูว่ามีรายการไหนบ้างนะครับอ่ามาดูว่ามีรายการไหนบ้างนะครับ นี่ นะครับผมอัดในรถนะครับ แสงอาจจะไม่พอนะท่านผู้ชมนะ นะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ พระสวยมากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานั่งเต็มองค์หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับ หลังยันห้านะครับนะโมพุทธายะนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระดีพิธีใหญ่นะ รายการนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ก็ไปอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แบบนี้จะเป็นลักษณะเนื้อทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับ เป็นออกปีเดียวกันแล้วก็บล็อกเดียวกันนะครับ มีการจัดสร้างนี่สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งห้านะครับ คาบเกี่ยวกันเลยนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นประธานปลุกเสกนะครับ อ่ารายการต่อไป เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับเขาเรียกว่าเหรียญป้องอ้อยนะครับ นี่ดังมากนะเหรียญนี้นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดนะครับของวัดกลางบางแก้วเลยนะครับ นี่มีการอาราธนานิมนต์นะครับ เกจิทั่วฟ้าแผ่นดินไทยปลุกเสกคับข้างเลยทีเดียวนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นี่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ารายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับอ่า ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการดูดูอย่างไรนะครับ ผมทำงานแข่งกับเวลานะท่านผู้ชมนะทำงานแข่งกับเวลานะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะท่านผู้ชมนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับนี่นี่นี่ เรายกมาดูรายการแรกก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ เหรียญนี้นี่นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญเสมานั่งเต็มองค์ หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ประวัติการจัดสร้างไม่ต้องบรรยายนะรุ่นนี้นี่โหดีนอกดีในนะครับ มวลสารเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นักเล่นนักสะสมให้การยอมรับนับถือมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหรียญนี้เป็นลักษณะเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็ไปออกที่วัดโคนอน เจตนาการจัดสร้างดีเยี่ยมเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เจตนาการจัดสร้างก็เพื่อนะครับละดมทุนไปบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ พระอุโบสถและครับและก็ศาสนสถาน ที่ชำรุดผุพังเนี่ยนะครับ เพื่อนะครับ ได้ให้พุทธศาสนิกชนเนี่ย ได้มีเอาว่าได้มีวัดวาอารามหรือว่านะครับ ศาลานี่ ได้มีที่กราบไหว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ และที่สำคัญรุ่นนี้นะครับ มีของดีที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่สมัยที่ท่านพำนักอยู่ที่วัดโคนอนหรือว่าจำพรรษาอยู่ที่วัดโคนอนเนี่ย โอ้เพียบเลยนะเขาว่ากันว่าเจอเจออยู่ในกุฏิเก่าหรือว่าเจออยู่ในโบสถ์นี่เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงเนี่ยนะครับหรือว่าของดีของหลวงปู่เอี่ยมนี่สมัยที่ท่านพำนักอยู่ที่วัดโคนอนนี่เพียบเลยนะเขาก็นำมาผสมนะครับให้เป็นชนวนมวลสารนะครับ แล้วก็นำมา รีดแผ่นโลหะนะครับลักษณะนี้เลยนะท่านผู้ชม นี่นำมาผสมเป็นชนวนมวลสารแล้วก็มีการอาราธนานิมนต์นะครับเกจิชื่อดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะครับ นะครับมาปลุกเสกคับคั่งเลยทีเดียวนะครับประธานปลุกเสกนี่ว่ากันว่าเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับเอาประวัตินี่เยอะมากท่านผู้ชมท่านไปดูเองนะประวัติเดี๋ยวดูอย่างไรนะคนที่มีประสบการณ์หรือว่าเคยเช่าเหรียญรุ่นนี้นี่ยกขึ้นมาก็จะทราบแล้วว่าแท้แล้วท่านผู้ชมนะครับ นะครับเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไม้ชี้นี่เป็นไม้ที่ไม่ได้ใช้นะนะครับอันดับแรกเราต้องจำพิมพ์ก่อนนะจำพิมพ์ก่อนนะท่านผู้ชมนะจำพิมพ์ก่อนนะครับ มีหลายบล็อกนะครับรุ่นนี้มีหลายบล็อกนะรุ่นนี้เป็นปีสองห้าอันหนึ่งห้านะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นลักษณะเนื้อทองแดงผิวไฟทองแดงผิวไฟนี่คือเป็น ลักษณะที่ไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเป็นทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลเขาจะไปรองนิกเกิลแล้วก็ไปลักษณะกระไหลทองอีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชมนะประมาณนี้แหละ เนี่ยตัวหนังสือนี่ลักษณะนี้เป็นงานกองกระสาบสร้างนะครับงานกองกระสาบต้องมีความเรียบร้อยนะตัวหนังสือจะเหมือนกันช่องไฟจะเท่ากันเป็นการลักษณะการแกะบล็อกที่ทันสมัยแล้วซึ่งกองกระสาบนี่ ก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องอาการทำเหรียญกระสาบอยู่แล้วท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับนี่บล็อกหลังก็จะเป็นหลังยันห้านะโมพุทธายะนะมีหลังยันสี่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับเราก็ดูธรรมชาติเอานะครับ รุ่นนี้ผมขอให้ดูธรรมชาตินะท่านผู้ชมนะนะครับ อ้าวผมมาส่องให้ท่านดูนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ใบหน้าท่านเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะนะครับ เวลาไม่พอท่านผู้ชมนะเวลาไม่พอนะครับ นะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับตัวหนังสือเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับแสงผมก็ให้ได้ชมได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะอ้าวเรามาดูบล็อกหลังกันนะครับ บล็อกหลังรุ่นนี้นี่เห็นไหมครับการปั๊มจากขยื่นเล็กน้อยเห็นไหมครับเห็นไหมครับองศาเนี่ยเห็นไหมครับตัวหนังสือจะเป็นลักษณะซ้อนๆกันแบบนี้ซ้อนๆแต่ว่าต้องคมนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับเอาเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับมีไหมนะครับ เนี่ยเหรียญนี้จะดูง่ายเลยนะสำหรับคนที่ดูกระไหลทองรองนิกเกิลระระดับห้าสิบปีขึ้นนี่เขาจะรู้เลยว่าแบบนี้เป็นกระไหลทองเดิมนะครับกระไหลทองรองนิกเกิลเดิมๆเห็นไหมครับ งานกองกระสาบจะเรียบร้อยตัวหนังสือจะเท่ากันผมต้องไวหน่อยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเจาะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับส่วนตัวผมชอบมากนะครับรุ่นนี้นะเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยตัวหนังสือซ้อนๆกันแท้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่การปั๊มนี่ลักษณะซ้อนๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ บางทีเวลาปั๊มนี่นะครับ ถ้าไม่ถ้าตัวหนังสือไม่ชัดเขาจะซ้ำอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับนี่แบบนี้เลยโอเคท่านผู้ชมรายการต่อไปเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ เหรียญนี้ก็ไปอยู่กับพี่ชายที่กรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับด้านหลังนี่โอ้โหท่านผู้ชมดูด้านหลังจะเป็นลักษณะพระแม่โพธิ์ศพนะครับมีอยู่สามสามหลังนะหมายความว่าหลังยันหลังพระแม่โพธิ์ศพแล้วก็หลังพระแม่ธรณีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายไหมครับ นี่สองห้าสี่หนึ่งศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับตัดเบสิกหนาๆหน่อยนะรุ่นนี้นะครับ หาได้ชมประมาณนี้อ่ะรายการต่อไป ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเหรียญป้องอ้อยอันเลื่องลือท่านผู้ชมนี่พระดีพิธีใหญ่นะครับเอาว่าพิธีใหญ่มากของจังหวัดนครปฐมอ่ะของวัดกลางบางแก้วนะครับรุ่นนี้มีเก๊ดีนะถ้าท่านไม่เคยเช่าบ่อยๆอย่าไปยุ่งนะครับท่านผู้ชมผมบอกให้นะรุ่นนี้นะต้องเช่ากับที่เขารับประกันนะถ้าท่านเดินสนามโอกาสร่วงสูงนะครับ รุ่นนี้จุดจ่ายตังค์ของผมเลยอยู่ที่หูเหรียญเลยครับนะครับ นี่หูเหรียญจะต้องลึกๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับหูเหรียญจะต้องลึกๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับลึกปึ๊กเลยนะครับของของเลียนแบบออกมานี่ทำได้หมดแล้วนะท่านผู้ชมเหลืออย่างเดียวเนี่ยหูเหรียญเนี่ยทำไม่ได้นะครับ อ่าพลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ตัวหนังสือจะต้องเป็นลักษณะนี่ยืดยืดแบบนี้นะ ยืดยืดเยอะๆนะครับยืดยืดเยอะๆนะครับเห็นไหมครับ เจาะทีเดียวนะครับผิวมะละเนี่ยจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จุดจ่ายตังค์อยู่บริเวณนี้นะมีหลายบล็อกนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงเขาเรียกว่าเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเวลาผมไม่พอท่านผู้ชมนี่เป็นรอยเนอะๆผิวมะละเยอะๆนะครับ เพราะเป็นการแกะบล็อกนี่คล้ายๆท่านเซียนแปะลงสีนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่เนอะๆแบบนี้นะนะครับ นี่ในร่องนี้ก็จะมีลักษณะเสี้ยนเห็นไหมครับวิ่งเลยแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ยืดๆหน่อยนะตัวหนังสือยืดๆนะครับยืดๆกระจายแบบนี้นะนะครับนี่นี่นี่ ครับดูตัดนะครับตัดนะ นี่ตัดแบบนี้เป็นลักษณะของตัดปีหนึ่งกว่านะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ หลัง สองพันห้าร้อย ก็จะมีการฉีกขาดเห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยแล้วก็หูเหรียญจะต้องโน้มมาฝั่งด้านหน้าเล็กน้อยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เน้นนะครับเน้นตรงหูเหรียญนะครับท่านผู้ชมนะนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ ลึกๆหน่อยนะครับลึกๆหน่อยนะแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ลึกให้วางเลยท่านผู้ชม นะครับแล้วก็โอ้โหต้องชัดแบบนี้นะครับต้องชัดแบบนี้นะ นี่ครับผมหลวงปู่ชัดมากเลย ตัวหนังสือนี่ต้องแบบ แผ่นหลังต้องตึงๆตึงๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมมาทำให้อีกรอบนึงนะรุ่นนี้ก็ไปอยู่เหรียญนี้ไปอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่ท่านนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ อ่ะวางตรงนี้นะครับ ส่วนรายการนี้เป็นเต่านะครับ เต่านี่ก็เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับท่านผู้ชมนะช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับท่านท่านผู้ชมนะทองแดงผิวไฟนะลักษณะพระหิ่งๆนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับรุ่นแซยิกเก้าสิบสองปีนะครับ คลาสสิกเหลือเกินนะครับต่อโค้ดมะบริเวณนี้นะครับด้านหลังนี่ต่อโค้ดมะนะครับ ต่อโค้ดตัวมะบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอขยายนะเวลาหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นี่นี่แบบนี้นะนะครับอันนี้ก็ดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติครับงานแบบนี้ก็เป็นงานที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ได้หิ่งๆหน่อยนะครับ นี่ลึกๆประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเขาจะรันแบบนี้แหละรันเหมือนกันเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้แหละงานของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนี่ยซึ่งเป็นเหรียญเนี่ย นะครับตัวหนังสือเห็นไหมครับนี่ธรรมชาตินะครับมีรอยลักษณะนี้เป็นธรรมชาติของการปั๊มนะครับ ก็ถือว่าพิจารณาง่ายนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าเวลาจะหมดหมดเวลาแล้วท่านผู้ชม รุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นแซยิกนะครับเห็นไหมตัวหนังสือเขาจะรันแบบนี้แหละนะครับ ใช้การแกะที่ทันสมัยแล้วนะครับว่ากันว่าเป็นการกัดกรดนะวิชาเนี่ยนะครับ รายละเอียดท่านไปดูอีกรอบนึงนะครับผมเวลาไม่พอนะครับนี่นะครับ อ่าเรามาดูนะท่านผู้ชมนี่หูเหรียญเจาะทีเดียวนะ ตัดแบบนี้เลยเห็นไหมครับเบสิกของเหรียญเนี่ยนะครับเห็นไหมครับตัวตัดประมาณนี้แหละเต่าปุหลิวนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปส่งนะครับเดี๋ยวลงจากนี้ผมไปส่งให้นะครับพี่ชายก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็โอนเร็วมากนะ สองท่านนี้ติดต่อมาพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม คนหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนะครับอีกคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญติดต่อมาพร้อมกันแล้วก็โอนเร็วทั้งคู่ครับท่านผู้ชม นะครับโอนเร็วทั้งคู่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับถ้าแสงมันเยอะเกินไปผิวไฟจะไม่เห็นไหมนะถ้าแสงเป็นอย่างนี้ผิวไฟจะเห็นสวยมากนะครับเหรียญนี้เห็นไหมครับนี่โอเคนะครับลงจากนี้ผมจะจัดส่งให้แล้วครับกับสวัสดีครับ